ทำคลิปแบบนี้สิขายได้ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่เราทำคลิปแล้วไม่มีคนซื้อของอะ่ะ เพียงแค่คุณยังไม่รู้เทคนิค สาม เทคนิคนี้ค่ะ เทคนิคแรกนะคะนั่นก็คือ เราต้องเปิดด้วยปัญหา ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อแคปชั่น หรือคำพูดนะคะ อย่างเช่นเอลลี่อาจจะเปิดด้วยคำว่า ปวดหลังมาเป็นสิบสิบปีไม่หายให้แก้แบบนี้ ซึ่งวิธีการเหล่านี้นะคะ มันคือการเปิดด้วยปัญหา ซึ่งมันจะทำให้คนที่เขามีปัญหาในเรื่องของการที่เขาปวดหลังและไม่หายเนี่ยหยุดดูคลิปของเรา ทีนี้ข้อที่สองนะคะนั่นก็คือ เราต้องบอกวิธีการที่จะทำยังไงให้เขาแก้ปัญหาของเขาได้ เอลลี่ก็อาจจะบอกว่าทุกคนรู้ไหมคะว่าแผ่นแปะหลังอันเนี้ยมันสามารถที่จะบรรเทาอาการปวดเรื้อรังได้ ไม่ว่าคนที่ปวดมาเป็น สิบ ปี หรือแบบปวดมานานแค่ไหนนะคะ ก็สามารถที่จะแปะได้ ถ้าคนที่ปวดมานานนะคะ ให้ใช้แผ่นสีแดง ส่วนถ้าคนที่ปวดมาเพิ่งเป็นใหม่ ๆ ให้ใช้แผ่นสีเขียว ซึ่งการที่เราทำแบบนี้นะคะ มันก็คือเรากำลังแก้ปัญหาให้กับลูกค้า ส่วนข้อที่ สาม นะคะ นั่นก็คือ call to action call to action นะคะ คืออาจจะเป็นการที่เราบอกว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษต้องซื้อในคลิปนี้เท่านั้น ในไลฟ์นี้เท่านั้น หรือเรามีบริการส่งปลายทาง ฟรีบริการค่าปลายทาง แม้การที่เราบอกว่าเราลดราคาให้ ซึ่งการที่เราทำแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าไม่ได้ละ ฉันต้องซื้อแล้ว เพราะว่าถ้าฉันพลาดคลิปนี้ พลาดโปรโมชั่นนี้ไป ฉันจะไม่ได้ราคานี้อีกแล้ว ซึ่งวิธีการแบบนี้นะคะ มันคือการที่เราเร่งรัดลูกค้าให้ซื้อสินค้าของเรานั่นเองค่ะ ถ้าใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของ KruEllie ไว้ได้นะคะ ส่วนถ้าใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติม หรือแบบอยากเรียนจริงจังเลยเกี่ยวกับเรื่องการขาย การปิดการขาย ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ แอท ไซน์ เค อาร์ ยู อี แอล แอล ไอ อี ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย